ฟุตบอลมาแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับในช่วงที่สองกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งช่วงแรกผมมวยหูเมธาวิเคราะห์วิจารณ์มวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกมวยไทยพลังใหม่ที่เวทีมวยราชดำเนินให้แล้วนะครับท่านสามารถติดตามดูย้อนหลังได้กับสี่ช่องทางการติดตามช่องทางที่หนึ่งเป็น Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็น YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็น Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับ ทุกแพลตฟอร์มการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับทั้งมวยและฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับรับข้อมูลข่าวสารมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองดูได้ในกลุ่มรวมถึงในด้านของลายเสียงมวยมีให้ฟังกันฟรีๆนะครับต้องสมัครเท่านั้นต้องสมัครเท่านั้นนะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับช่องทางการสมัครอยู่ที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างหรือทักแชทมาหาผมเมธานะครับในกลุ่มก็มีทั้งลายเสียงมวยนะครับมีให้ฟังกันทุกวันข้อมูลมวยหน้าเล่นข้อมูลมวยหน้ารองรวมถึงด้านของข้อมูลเกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับกลุ่มกีฬามวยพักยกหนึ่งหกแปดผมเมธาการันตีนะครับเกี่ยวกับไปด้านของเรื่องกีฬามวยและกีฬาฟุตบอลนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ หนึ่งนะครับมกราคมนะครับซึ่งเป็นวันปีใหม่นะครับวันนี้ผมเมธาก็ทำงานนะครับทั้ง มวยนะครับทั้งฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับขอบคุณทางแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทั้งสี่ช่องทางการติดตามนะครับ อ่ะเราเข้าสู่ในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์ครับเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับประจำค่ำคืนนะครับวันพุธที่หนึ่งมกราคมวันปีใหม่วันนี้นะครับ คู่แรกครับที่ผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์จะเป็นเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประเทศอังกฤษนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางนะครับเจ้าพึ่งพิฆาตแบล็กฟอร์ดจะเปิดสนาม จี แท็ก Stadium รับมือกับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะเริ่มทำการคิกออฟในช่วงเวลาครับเที่ยงคืนสามสิบนาทีนะครับในด้านของทางแบล็กฟอร์ดครับในด้านของวันนี้นะครับด้านของทางโทมัสแฟรงค์นะครับก็ถือว่าคุมทีมให้ทางแบล็กฟอร์ดอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางอาร์เซนอลก็มีทางมิเกลอาร์เตต้าคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานครับของทางแบล็กฟอร์ดครับมีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสามล่าสุดเป็นฝ่ายเสมอทางไบรตันมา ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนทางครับอาร์เซนอลครับผลงานครับมีชนะสี่เสมอไปหนึ่งล่าสุดก็ชนะชนะทางอิปสวิชนะครับมาที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับทางอาร์เซนอลนะครับในเรื่องของฟุตบอลคู่นี้ราคา rate ครับเปิดทางครับอาร์เซนอลผู้มาเยือนเป็นต่ออยู่ที่ราคานะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับอ่ะข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเรามาเจาะลึกเรื่องของรายชื่อนักเตะทั้งสิบเอ็ดตำแหน่งที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ครับว่ามีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางให้โค้ชทั้งสองทีมว่าใช้กลยุทธ์แผนไหนและอัพนักเตะแผนไหนถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมาครับสำหรับการจัดทัพรับของทางแบล็กฟอร์ดครับไปด้านของวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้จะใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์กับในด้านของวันนี้ สี่ สาม สาม หน้าสามตัวผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าฮาคอนครับวันดิมาสันครับยืนเฝ้าเสาให้ทางแบล็กฟอร์ดสี่ปราการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าแม็กนะครับโรเบิร์ตลอตกับทางเจ้าเนธานคอลลิงครับรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮาฟวันนี้นะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้าคิมครับจูซอนคินนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าลูอิสเฟสเตอร์ครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ทางแบล็กฟอร์ดวันนี้นะครับแผงกองกลางจะมาทางเจ้าวิตารี่ครับจาแนลครับยืนคู่กับทางเจ้าคิดเตียนนะครับ นอร์การ์ดและทางเจ้ามิเคลดัสกลาสนะครับก็เป็นสามแดนกลางครับของทางแบล็กฟอร์ดกับวันนี้กองสามประสานแดนหน้าจะเป็นทางเจ้าครับลียองครับเอมโบโมตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สองครับโยเอ็นวิสตาและวันนี้อีกหนึ่งนักเตะคือทางเจ้าเควินเซสนะครับก็เป็น สิบเอ็ด นักเตะนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้ของทางเจ้าบ้านทางแบล็กฟอร์ดนะครับอ่ะต่อไปข้ามฝั่งข้ามฟากมาดูความพร้อมของทางผู้มาเยือนกันบ้างทางอาร์เซนอลนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับวันนี้ครับ line up นักเตะครับจะเป็นเรื่องของระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางเจ้าดาวิดลายายืนเฝ้าเสาให้อาร์เซนอลสี่ประการหลังแผง back four จะเป็นทางเจ้าวิลเลียมซาลิบ้ากับทางเจ้ากาเบียนมากินเยสนะครับก็จะรับบทบาทเป็นสองเซนเตอร์ฮับวิงแบ็กฝั่งซ้ายจะเป็นทางเจ้ายอเรทิมเบอร์ครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าทางเจ้ารูอิสเคลลี่ครับก็เป็นสี่แดนหลังแผง back four ของทางอาร์เซนอลวันนี้นะครับแผงกองกลางจะเป็นทางเจ้ามาตินโอเตการ์ครับรวมถึงทางเจ้าโทมัสปาเต้ครับและทางเจ้าดีแคนอะไรครับก็เป็นสามแดนกลางอาร์เซนอลวันนี้ครับสามประสานแดนหน้าจะส่งทางเจ้ากาเบียนครับมากินเลนลี่ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองไครฮาเวตและอีกหนึ่งนักเตะคือทางเลแอนโดทอสซ่านะครับฟุตบอลคู่นี้อาร์เซนอลไปเยือนครับและที่สำคัญเพิ่งเฉลิมฉลองครับในด้านของเทศกาลปีใหม่มาครับนักเตะก็มีอาการเหนื่อยมีอาการล้าครับวันนี้นี่ในด้านของราคาเรทไหลรองด้วยฟุตบอลคู่นี้ครับผมเมธาครับราคาเรทเปิดมาแพงเกินไปผมเมธาให้รองครับที่ทางเจ้าพึ่งพิฆาตแบล็กฟอร์ดครับวันนี้จะสามารถยันเสมออาร์เซนอลได้หรือแพ้กับไม่เกินกับราคาเรทที่ต่อนะครับส่วนด้านของฟุตบอลเจอแชมเปี้ยนชิพค่ำคืนนี้นะครับพลีมัธครับเจอกับทางบริสตอลโลเวอร์ฟุตบอลคู่นี้ครับผมชอบไปนั่งทางบริสตอลโลเวอร์เดอะแชมเปี้ยนชิพกับคู่ที่สองควีนส์ปาร์คแรงเจอร์จากทางวัตฟอร์ดผมชอบทางวัตฟอร์ดนะครับและคู่ต่อมาครับมิลวอลครับวันนี้เจอกับทางนะครับออกฟอร์ดครับผมชอบทางมิลวอลและคู่ต่อมาครับลีดยูไนเต็ดเจอกับทางแบล็กเบิร์นครับวันนี้ลองที่ทางแบล็กเบิร์นนะครับและคู่ต่อมาเบิร์นลี่ครับเจอกับทางสโต๊กครับลองที่ทางสโต๊กครับและคู่ต่อมานะครับ เบิร์นลี่นะครับในด้านของทางวันนี้ครับเวสต์บอมวิดครับวันนี้เจอกับทางนะครับเบรสตันครับวันนี้อยู่อยู่ที่ทางเบรสตันนะครับและคู่สุดท้ายท้ายสุดปอร์ตสมัตครับเจอกับทางสวอนซีจัดไปสวอนซีนะครับอ่ะฟุตบอลจบลงเพียงตรงนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ